คำเตือน วิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น แนะนำอย่าทำตาม อย่าเล่นตามเป็นอันขาด จะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับหนูช่องซาจิ ชาแนล V2 นะคะทุกคน ช่วงนี้คือยังไม่ค่อยได้ลงช่อง2เลยนะคะ ไปลงช่องหลักแล้วก็ช่อง3นะคะทุกคน วันนี้ก็ต้องมาจัดเกมช่องนี้กันดูบ้างนะคะอ่ะก็ถ้าเกิดว่าใครอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะทุกคนก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปได้เลยนะคะทุกคนที่ปักหมุดเอาไว้นะคะ แล้วก็อยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์นะทุกคนกลุ่มดีๆนะคะทุกคน มีการแจ้งเตือนเกมกันแบบแจ้งเวลาที่กำลังแตกอันนี้ค่ะทุกคนแล้วก็ ใครอยากได้สูตรอะไรทุกคนก็ใดๆอะไรใดๆ <laughs> ก็ ที่ปักหมุดไว้เลยนะคะเราไม่รอช้าดีกว่าทุกคนเราไปจัดกันเลยจ้า ทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับหน้าเกมกันแล้วนะเดี๋ยวเราจะเริ่มปิดเท่าไหร่ดีอะมีทุน 1,000 บาทปิด5ไปก่อนแล้วกัน เฮ้ย ยังไงลูกเงียบกริบ ยังเงียบอยู่ เอ้ย มา โอ้โห ประทัด โอ้โหประทัดแถวเดียว เฮ้ยไปนอน โอ้โห19 บาททุกคน เบาจริงไรจริงจัดไปไม้แรก มา4ตัวว่ะ หนูกดข้ามนะคะทุกคนหนูกดข้ามเลยนะ ไม่ได้มาจัดอาแปะหลายวันเหมือนกันทุกคน วันนี้น่าจะ ปังปัง ปังหรือเปล่าไม่รู้ลุ้นกันนะ ลุ้นกันนะทุกคน โอเค วนต่อทุกคน โอ้โห มันเจ็บหัวใจเหลือเกินทุกคน เจ็บหัวใจเหลือเกิน สิบ โอ้โหปลาทอง มาปลาทองจัดไปลูก ไม้ที่2ทุกคน4ตัวเหมือนเดิม โอ้โหหลุมดำ2รอบติด อะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย โอ้โห โบะบะหน่อยลูกโบบะหน่อย โบบะหน่อย เขาเก่งมากทุกคน เอ้ยคิวมาขอเป็นชิง โอ้โหชิงแถวสอง จัดไปทุกคนไม้ที่3ตอนนี้คือขาดทุนอย่างเดียวเลยนะ ตอนนี้ตามทุนกลับอยู่ทุกคนตามทุนอยู่นะ โอเคข้างบนต่อ ขอแค่14 คูณ 14เท่านั้นทุกคน ไม่ขออะไรเยอะเลยนะ นิดเดียวอ่ะ นิดเดียวอ่ะทุกคน โอ้โหมีกระตุกด้วยนะ ไป ขอกำไรแล้วกันทุกคน เอ้ยมา โอ้โหไหลไปลูก ไหลไปลูก โอ้โห ได้มาทุกคน129 บาทนะ บวกไปก่อนบวกไปก่อน พอไปอีกแล้ว โอ้โห เค โอ้โห56เตลูกสวยลูก โอ้โหไม่ไหลต่อทุกคน ชิงฉับฉับชิง โอ้โหทุกคน ไม่โบ๊ะบะเลยนะอุ้ยแปะโนน ลูกเค ไอเชี่ย 1,400ทุกคน อุ้ยเสียงดังไม่ได้ โอ้โหทองแดง182คิวแตกไปนะโอ้โหช็อตนี้86ทุกคน scatter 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยมีลุ้นต่อมีลุ้นต่อเอาฟรีในฟรีไหมขอเถอะลูกขอเถอะขอเถอะขอเถอะ โอ้ยประทัดไปต่อทุกคน scatter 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 เอ้ยเอ้ยโอ้ยทุกคน ไม่ลงว่ะ ไม่ลงทุกคน เฮ้ย ก็คุ้มค่านะทุกคนต้องขอบคุณอาแปะเลยทุกคนแปะนอนของเรานะมาได้ถูกที่ถูกเวลาถูกจังหวะพอดีทุกคน บวกมา 2,019 บาททุกคน 2,019 2,019.50 สตางค์นะ เฮ้ย อะไรมันจะปังขนาดนี้ทุกคน เราขาดทุนไปเมื่อกี้เนาะ เราตามทุนกลับที่อย่างที่หนูบอกนะทุกคน สุดท้ายก็บวกมานะ เป็นยังไงล่ะ คนมันดวงดีอ่ะทุกคน ก็เมื่อกี้อ่ะคิดว่าจะไม่ได้เลยนะ รอบที่3นี่คือซื้อไม้ที่3แล้วนะคะทุกคน แล้วก็ได้มาขนาดนี้นะ โอ้โห รอบสุดท้าย มา โอ้โห scatter ขาดแค่ตัวเดียวเองนะ ทุกคนก็ได้มาทั้งหมด 2,471 นะทุกคน ทุน 1,000 นะ เมื่อกี้เหลือทุน มันก็เกิดจากขาดทุนแล้วทุกคน เหลือแค่100นะ เหลือแค่100กว่านะทุกคนเมื่อกี้ แล้วก็นี้บวกมาอีก2บวกมา 2,000 นะทุกคน ขึ้นมา 2,000 นะ ทุนแค่1,000 เดียวนะ เราจะไปต่อหรือพอแค่นี้กันดีอะทุกคน ทุกคนช่วยคิดให้หน่อยดีว่าเราสมควรไปต่อหรือเปล่า ก็ใจหนึ่งก็ไม่อยากจะเสี่ยง ใจหนึ่งก็อยากจะเสี่ยงดูอีกสักครั้ง หรือ หยุดแค่นี้ก่อนทุกคน แล้วก็เราลองไปเสี่ยงเกมอื่นดูไหม เอาแบบนั้นก็ได้นะคะทุกคนเนาะ เราลองไปเสี่ยงเกมอื่นดูนะคะ 14x14 ถ้ามันจะปังมันก็ปังทุกคน ไม่ว่า 14 อย่างว่าทุกคนเขาบอกว่า 14x16 ปังใช่ไหม ถ้าจังหวะที่มันจะแตกทุกคนไม่ว่าอะไรมันก็แตกเนาะ ใช่ไหม ต้องขอบคุณอาแปะของเราเลยนะทุกคน ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์นะทุกคน แล้วก็อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เลขใต้คลิปได้เลยนะคะ ที่ปักหมุดไว้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนทุกคน กำไรนี้กำไรหน่อยถือว่าเป็นกำไรอย่าได้เสีย อย่าเสียก็พอนะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน ถ้าเป็นเราเล่นจริงนะคะทุกคน ช่องของหนูคือเล่นจริง แตกจริงคือแตก ไม่แตกคือไม่แตกนะคะทุกคน ก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ